เออเจอแล้วแหละพี่น้องตัวจริงเสียงจริง นี่ชื่อถามสัมผัสเราตัวจริงเนี่ยเราว่า มาหันถือผู้สาวตัวเราว่าเป็นผู้สาวพอเข้มเด้อ ผู้
เจ้าทงสุยเพิ่น
ผู้สาวทองสุย โอ้ยแต่อีต้นเราเฮ็ดบาป
ไปนำฮอดโตฮอดหยังเห็นฮอดเฮือน
เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรแล้วจนเราไปตัวเราเรา
เว้าไปฮอดเฮือนแล้วว่าเว้าขะดองว่าสี่ห้าสิบล้าน
เรามาบักใกล้ๆมาแต่อีหยัง
คำบาทหนึ่งมาบ่ไกลๆมาแต่ใต้พุ่นน่ะ
มาแต่เซโนพุ่นเนาะ
เซโนพุ่น
โอ้ยตัวเรามา รถเราก็เพ่แล้วก็ย่างเอาอีกโอ้ยผู้สาวเนี่ย
รถไว้รับ
ใจดำแท้ๆไปเฮ็ดเรา
เบิดเป็นคันสิฝากถึงเงินผู้สาวทงสุยในเด้อเถอะนาจะตัวอะไร
เออ อืมนี่สิตัวเกียงหลายเนาะ
เออจะตัวเก่งหลายหลายได้แนวนี่
เสียทั้งรถ
เสียถึงรถเสียถึงเงินก็บ่ว่าดอกเงินหาได้รถที่
เนาะ เสียเงินหาได้เสียน้ำใจแม่นคือละว่าเนาะ
เสียน้ำใจเฮาเนาะ จิตใจเฮา พ่อแม่ก็บ่แม่นสิไปเว้าก็เว้านำ
เออ
คักแน่ให้ลงมา
ปกติว่าจังไดก็ให้มาว่าให้คอบ่
เออให้ให้มาคักแน่ให้มาขอว่าบ่ให้ไกล
ให้อันนี้ โอ้
สามสิบบัดลงมาฮอดแล้วรถ ไว้เว้าบัดว่าไว้อย่าห่าวอย่าห่างก็บ่ทันได้จีกได้หยังเว้าไปตัวเฮามาโอ้ยคักแน่ไอ้น้องเอ้ย
โอ้ ยั่วกันมาซื่อเนาะ เขาเขาบ่ได้เอาเงินค้ำมาให้ติ
จะไปเฮ็ดได้ บ่บ่บ่
เออคะแนนเนาะ
ตัวมามาบาทเดียวฮอดสองคนผู้บ่าวมามาซนกันเลยตัวสองคนเลยหมอหนึ่งมาแต่สี่แปดหมอหนึ่ง
โอ้ตัวสองคนพุ่น ขนาดเนาะเจ้านั้นเนาะ
ว่าว่ามาแปลงฮีดแปลงหยังว่าจันหมอนั่นเสียเงินสองล้านพุ่นหมอนั่นน่ะ
โอ้ โอ้
ว่าแปลงฮีดว่าจันกินไก่อีกตัวหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ไอ้น้องอย่าไปเฮ็ดเด้อผู้สิไปแม่นว่าไปฝากถึงผู้สาวส่งส่งสุยส่งหยัง
ทงสุยเนาะ
บ่ให้ตัวให้หยังได้เด้อ
ฝากถึงผู้สาวทงสุยเด้อเราบอกเด้อ
คันทาบ่ตัวนี่คือจะบ่มาหากันบ่ได้ดอกมันต้องโทรหากันเนาะจังได้เนาะ
เออ เออ เดี๋ยวสิไปตัวไปอันนี้เขาเด้อเป็นบาปเป็นกรรมเด้อ
อืม มาตัวเฮาแล้วจึงคำคำจะมาบอกเฮาว่า
อืม
ว่าท่านจีกไว้ห้องอย่างห่างเฮาสิไปจังไดสิไปนอนใส่อยู่ไสเนาะ
เออ
ไอ้น้องก็
อืม
เบิ่งกันข้างใน
เพิ่นไปเพิ่นให้อ้ายนอนเฮือนซ่านอยู่บ่
ก็นอนคืนหนึ่งบัดคืนสองมาเพิ่นเว้าจังซั่นข้อยก็เลยบ่ได้ไปนอนข้อยไปนอนเฮือนอีกคืนหนึ่งโอ้ย
เออ เออใครแน่เนาะ ยันว่าไปว่าไปกันแล้วว่าบ่ให้นอนเฮือนนอนซ่านอยู่ว่าซั่น
แต่ว่าเมื่อ ก็ให้นอนอยู่ เออแต่ว่าน้ำใจเพิ่นเว้าเพิ่นตัวเฮาที่ปัญหามัน
โอ้
มันบ่อยากคักไปได้เนาะ
โอ้ตีต้นเราเอา
อืม
จบข่าวเท่านี้แหละเราเล่าให้ฟัง
จบข่าว
ถึงผู้สาวตัวโอ้ยตีต้นสารเรา